ชมมาดูปัญหาราคาสินค้าเกษตรตกต่ำเนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะคะที่ส่งผลกระทบต่อระบบขนส่งและก็พ่อค้าแม่ค้าที่ไม่สามารถเดินทางเข้าไปรับซื้อในพื้นที่ได้เหมือนเดิมค่ะนี่เป็นโจทย์ใหญ่นะคะที่เกิดขึ้นในพื้นที่ตอนนี้หนึ่งในนั้นก็คือที่จังหวัดพังงานะคะ จังหวัดพังงามีพื้นที่ปลูกมังคุดกว่า 12,000 ไร่ค่ะมีผลผลิตนะคะออกสู่ตลาดมากกว่า 6,000 ตัน มังคุดที่นี่จะเป็นสายพันธุ์ท้องถิ่นอย่างมังคุดทิพย์พังงาค่ะที่รสชาติจะแตกต่างจากมังคุดทั่วไปปกติราคาจะอยู่ที่กิโลกรัมละ 30-50 บาทนะคะแต่ช่วงนี้ราคาตกต่ำค่ะเหลือเพียงกิโลกรัมละ 3-7 บาทเท่านั้นเนื่องจากมีผลผลิตออกมาพร้อมๆกับจังหวัดอื่นๆนะคะบวกกับสถานการณ์โควิด -19 ที่ผู้รับซื้อไม่สามารถเดินทางเข้ามารับซื้อเหมือนเดิมได้ค่ะทำให้เกษตรกรต้องปล่อยมังคุดให้สุกแล้วก็หล่นตามธรรมชาตินะคะ
ผลิตปีนี้มันจำนวนม้านะแต่ว่ามันไม่ค่อยได้ค่ายเก็บไม่ทัน มันไม่มีที่ค่าย เจอผลกระทบมะค่ายไม่ได้ค่าใช้จ่ายในช่วงนี้มันไม่คุ้มกับการเก็บไปค่าย เพราะราคามันตกต่ำมะ แล้วก็ปล่อยทิ้งเสียมะได้แบบนั้นนะครับอย่างเรียกก็ประมาณเป็นตันนะครับถ้าว่า ทั้งหมดนะเป็นตันเฉพาะบางคุด ที่ยังไม่ได้เก็บเสีย
ตอนนี้ผลผลิตก็เก็บไป ประมาณ 60% แล้ว พอเราเจอโควิดปัญหาของเราก็มีมากเลยคือ พ่อค้าที่เข้ามารับซื้อมังคุด ในท้องถิ่นก็ไม่สามารถเข้ามาได้ เกิดทำให้เกษตรกร ต้องปล่อยให้ผลผลิตของมังคุดหล่นทิ้งสุก แล้วก็ไม่สามารถที่จะเก็บไปขายได้ เราขาดการเชื่อมต่อกับตลาด
คุณประทุมวรรณเพชรชูเกษตรกรสภาเกษตรกรจังหวัดพังงานะคะปักหมุดเล่าถึงสถานการณ์ล่าสุดในพื้นที่บางทองค่ะว่าหลังจากที่มีปัญหาเกิดขึ้นนะคะก็มีเกษตรกรผู้ปลูกมังคุดในตำบลบางทองกว่า 40 รายค่ะ รวมกลุ่มกันนะคะรวบรวมผลผลิตส่งต่อให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อเป็นการระบายผลผลิตมังคุดออกนอกพื้นที่นะคะล่าสุดพวกเขาสามารถขายมังคุดได้มากกว่า 7 ตันค่ะโดยขายได้ในราคากิโลกรัมละ 17 บาทนะคะสูงกว่าราคาที่ขายได้ก่อนหน้านี้เท่าตัวเลยทีเดียวค่ะ
รวมและก็ส่งขายไปต่างจังหวัดครั้งแรก ก็4 ตัน แล้วก็เราก็รวบรวมกันอีกครั้ง จะไปส่งที่ขอนแก่น ก็ 3,500 กิโล
การรวมกลุ่มเป็นฟันเฟืองนะครับในการที่ ให้เกษตรกรเนี่ยนะครับได้คัดมังคุดที่มีคุณภาพนะครับใส่ตะกร้านะครับแล้วก็สามารถที่จะทำ QR code ได้เกษตรกรเนี่ยอาจจะต้องใส่ชื่อเข้าไปนะครับเพื่อที่จะส่งถึงลูกค้านะครับแล้วก็รับรองคุณภาพด้วยตัวเองนะครับนี่เป็นสิ่งหนึ่งที่กลุ่มเนี่ยดำเนินการนะครับแล้วก็รวบรวมนะครับขึ้นรถนะครับเพื่อที่จะส่งต่อให้กับทาง ภาคเอกชนนะครับนำไปบริการนะครับ ในจังหวัดต่างๆที่ได้มีข้อตกลงกันไว้กลุ่มที่ดำเนินการในจังหวัดพังงาเนี่ยก็ประมาณสักไม่10 กลุ่มนะครับประมาณสัก 20% นะครับที่ทางกลุ่มรวบรวมได้นะครับเพราะฉะนั้นอีก 80 เนี่ยมันก็ยังมีผลกระทบนะครับเพราะว่าเกษตรกรเองเนี่ยนะครับก็ยังขายในราคานะครับท้องตลาด
ผลผลิตล้นสวนก็ถือเป็นโจทย์ใหญ่ของเกษตรกรในชั่วโมงนี้นะคะ ซึ่งหลังจากนี้ค่ะทางกลุ่มก็จะมีการพัฒนาในเรื่องของการแปรรูปมังคุดต่อด้วย เพราะว่ายังเหลือมังคุดที่ค้างสวนอีกจำนวนมากนะคะ ปิดท้ายข่าวซีไซต์วันนี้ค่ะคุณผู้ชมกับตัวอย่างความพยายาม